สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ saladcreator Podcast คุณอยู่กับนุชนิพรัตน์สิ้นทุกข์ค่ะ วันนี้นุชหยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเช่นเคยนะคะ ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วที่ได้พูดถึงโพรไบโอติก ตอนนี้นุชจะพูดถึงพรีไบโอติกค่ะ สองตัวนี้เกี่ยวข้องกันยังไง เดี๋ยวนุชจะมาพูดให้ฟังวันนี้ค่ะ การที่นุชหยิบยกเรื่องโพรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกมาพูดให้ฟังนี้ก็เกิดเนื่องจากว่าตัวนุชเองนะคะ อยากจะดีท็อกลำไส้ตัวเองค่ะ ก็เลยหาร้านที่ขายน้ำผักผลไม้สกัดเย็นก็ไปเจออยู่ร้านหนึ่งนะคะ ก็ได้ inbox ไปถามเขา เราก็บอกปัญหาเราไปนะคะว่า เนี่ยเราทานผักและผลไม้เกือบทุกมื้อเลย แล้วก็ทานเยอะด้วยนะคะ แต่ว่าลำไส้ไม่ค่อยจะบีบตัวเท่าไหร่ คิดว่าถ้าเกิดว่าซื้อน้ำผักผลไม้สกัดเย็นมาทานเนี่ยน่าจะล้างลำไส้ได้นะคะ น่าจะล้างตะกรันในลำไส้ได้ แล้วก็ทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้นเป็นปกตินะคะ เขาก็ใจดีมากนะคะ ให้ความรู้กับเราว่า การที่ลำไส้เราไม่บีบตัวเนี่ย บางทีอาจจะเกิดจากการขาดโพรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกนะคะ เขาก็อธิบายยกใหญ่เลยว่าโพรไบโอติกคืออะไร พรีไบโอติกคืออะไรนะคะ นุชก็รู้สึกเหมือนว่าเปิดโลกใหม่เลยนะคะ ก็เลยมาค้นคว้าว่าโพรไบโอติกเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็พรีไบโอติกคืออะไร แล้วก็อยากจะนำความรู้นี้นะคะ มาแชร์ให้กับผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะ เราจะพูดถึงสมดุลจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารกันก่อนเลยค่ะ ปกติแล้วร่างกายของเราจะต้องสัมผัสกับจุลินทรีย์ตลอดเวลานะคะ แล้วก็จำนวนจุลินทรีย์เป็นล้านล้านตัวนะคะ ที่อยู่บนผิวของเราทั้งด้านนอกและด้านในค่ะ อย่างเช่น ช่องปาก ทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร ระบบขับถ่าย แล้วก็อวัยวะสืบพันธุ์ โดยที่ไม่พบในอวัยวะภายใน ไม่พบในเลือด แล้วก็น้ำเหลืองนะคะ จุลินทรีย์เหล่านี้จะมีประโยชน์ต่อร่างกาย หรือจำเป็นต่อสุขภาพของเราเลยค่ะ เราเรียกจุลินทรีย์เหล่านี้ว่าจุลินทรีย์ประจำถิ่น ในระบบทางเดินอาหารนะคะ เป็นบริเวณที่มีจุลินทรีย์อาศัยอยู่เยอะมาก ภายในช่องปากนะคะ มี 10 ถึง 100 ล้านตัวค่ะ ภายในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้นะคะ ซึ่งเชื่อมติดกันเนาะ ก็จะมีจุลินทรีย์ 100 ถึง 1,000 ล้านตัว ภายในลำไส้ใหญ่จะมีเยอะที่สุดค่ะ คือ 10,000 ถึง 100,000 ล้านตัวเลยค่ะ โดยจุลินทรีย์นี้นะคะจะเป็นแบคทีเรียแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มใหญ่ค่ะก็คือกลุ่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะกลุ่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะก็คือ Lactobacillus นะคะอันนี้คุ้นๆเนาะที่เขาเอาใส่ในโยเกิร์ตนะคะแล้วก็ Bifidobacterium นะคะซึ่งเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่สร้างกรดแลคติกช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคนะคะแล้วก็ช่วยดูดซึมอาหารรวมถึงกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยค่ะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะเป็นจุลินทรีย์ตัวร้ายนะคะซึ่งทำให้เกิดโรคอย่างเช่นโรคท้องร่วงโรคมะเร็งชื่อจุลินทรีย์นี้ก็คือ Clostridium ค่ะในสภาวะที่ร่างกายของเราเป็นปกตินะคะจุลินทรีย์ทั้งสองกลุ่มเนี่ยจะรักษาสมดุลโดยจุลินทรีย์ตัวดีนะคะจะมีอยู่ที่ประมาณ 85% ส่วนจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคจะมีอยู่ 15% ค่ะแต่จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนี่ยจะลดลงก็ต่อเมื่อ 1 คือมีอายุมากขึ้นนะคะ 2 คือความเครียด 3 คือการได้รับสารปนเปื้อนในอาหารหรือว่ามีการทานยาคุมกำเนิดหรือยาปฏิชีวนะ ก็จะส่งผลให้ร่างกายของเรามีความผิดปกตินะคะอย่างเช่นท้องผูกโรคภูมิแพ้นะคะระดับคอเลสเตอรอลสูงหรือขั้นร้ายแรงเนี่ยก็คือเป็นมะเร็งลำไส้นั่นเองค่ะการที่จะทำให้จุลินทรีย์ตัวดีเพิ่มมากขึ้นนะคะเราก็จะต้องรับประทานผักสดผลไม้สดอาหารที่ปลอดสารพิษที่สำคัญต้องรับประทานอาหารที่ปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารได้ก็คือพรีไบโอติกและโพรไบโอติกนั่นเองนะคะโพรไบโอติกเนี่ยนุชได้พูดไปแล้วในตอนที่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ฟังลองย้อนไปดูย้อนไปฟังพอดแคสต์ในตอนที่แล้วนะคะตอนนี้เราจะพูดถึงพรีไบโอติกค่ะการที่เราทานอาหารที่มีเชื้อจุลินทรีย์โพรไบโอติกเข้าไปในร่างกายก็ไม่ได้หมายความว่าโพรไบโอติกนั้นจะอยู่ในร่างกายของเรานะคะเนื่องจากว่าอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยจะถูกย่อยในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กส่วนที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยจะมีการดูดซึมน้ำแล้วก็แร่ธาตุเท่านั้นดังนั้นจุลินทรีย์บริเวณลำไส้ใหญ่ก็เลยขาดอาหารนะคะดังนั้นเราจะต้องให้อาหารโพรไบโอติกนั่นก็คือพรีไบโอติกค่ะพรีไบโอติกคืออะไรมาฟังกันค่ะพรีไบโอติกก็คือใยอาหารที่เราทานเข้าไปแล้วจะไม่ถูกย่อยที่กระเพาะอาหารไม่ถูกย่อยที่ลำไส้เล็กแต่จะส่งผ่านไปยังลำไส้ใหญ่เลยค่ะเพื่อไปเลี้ยงโพรไบโอติกในลำไส้ใหญ่ อาหารตามธรรมชาติที่มีพรีไบโอติกมากนะคะ ก็คือ ข้าวสาลีค่ะ กระเทียม กล้วย หอมหัวใหญ่นะคะ น้ำผึ้ง หน่อไม้ฝรั่งค่ะ และพรีไบโอติกที่มีการใช้มากที่สุดนะคะ มีอยู่ 2 ตัวค่ะ ก็คือฟรุกโตโอลิโกแซคคารายด์แล้วก็อินูลิน เรามาดูรายละเอียดของทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ 2 ตัวนี้เป็นใยอาหารที่มีขนาดค่อนข้างเล็กแล้วก็ละลายน้ำได้ดีค่ะ อินูลินเปรียบเสมือนพี่ใหญ่ค่ะ เป็นสารจำพวกโพลีแซคคารายด์ที่พืชสะสมเป็นอาหาร พบมากในเห็ด หัวหอม กระเทียม แล้วก็กล้วยค่ะ ส่วนตัวที่2นะคะ ฟรุกโตโอลิโกแซคคารายด์เนี่ยไม่สามารถถูกย่อยโดยเอนไซม์ในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์ได้นะคะ แต่จะถูกย่อยโดยแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ค่ะ พบมากในข้าวสาลี ข้าวไรซ์ หัวหอมนะคะ แล้วก็แก่นตะวัน กล้วย ถั่วเหลือง และพืชประเภทหัวค่ะ มีความหวานประมาณ 30% ของน้ำตาลทรายนะคะ ในการทดลองนะคะ มีการให้คนรับประทานอินูลินและโอลิโกฟรุกโตสประมาณ 5-20 กรัมต่อวัน ก็คือ 1 ช้อนชาถึง 1 ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ เป็นเวลา 15 วันค่ะ พบว่าสามารถเพิ่มเชื้อแบคทีเรียแลคโตบาซิลลัสนะคะ แล้วก็ ไบไฟโดแบคทีเรียมในลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ แต่ กรณีที่กินมากเกินไปนะคะ หรือมากกว่า 30 กรัมต่อวัน ก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จะทำให้เกิดท้องอืดค่ะ แล้วก็มีแก๊สในกระเพาะอาหารมาก เรามาดูประโยชน์ของพรีไบโอติกกันค่ะ พรีไบโอติกช่วยกระตุ้นการเจริญของอินูลินแล้วก็โอลิโกฟรุกโตส ช่วยควบคุมปริมาณจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคนะคะ ช่วยลดสารพิษหลายชนิดที่อาจสะสมตามผนังลำไส้ ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานค่ะ ช่วยดูดซึมแร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียม ซึ่งจะป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ค่ะ ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลที่มากับอาหาร ป้องกันมะเร็งลำไส้แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดค่ะ จะเห็นว่าทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โพรไบโอติกเนี่ยมีประโยชน์เยอะมากนะคะ ก็เลยมีการนำ2ตัวนี้มารวมกันค่ะ เพื่อให้เกิดการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การรวมตัวนี้เรียกว่าซินไบโอติกค่ะ ซินไบโอติกก็คือการผสมระหว่างพรีไบโอติกและโพรไบโอติก โดยการผสมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มการอยู่รอดของโพรไบโอติกที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ด้วยการเติมพรีไบโอติกเข้าไปนั่นเอง นี่ก็เป็นข้อมูลโดยย่อนะคะ ที่นุชอยากจะเอามาแชร์ให้กับผู้ฟังนะคะ จะสังเกตว่าโปรไบโอติกและพรีไบโอติกเนี่ยจะไม่พบในเนื้อสัตว์เลย แต่ว่าจะอยู่ในพืชเท่านั้น ดังนั้นเราก็ควรจะทานผักผลไม้กันเยอะๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา แต่คนเราก็ชอบความรวดเร็วแล้วก็ชอบทางลัดนะคะ ก็มีอาหารเสริมเยอะมากค่ะ ที่มีทั้งพรีไบโอติก โพรไบโอติกนะคะ แล้วก็ซินไบโอติก เห็นว่าขายดีมากด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาหาผักผลไม้กินก็อาจจะลองซื้ออาหารเสริมพวกนี้ทานได้ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีสาระประโยชน์มากเลยนะคะ เป็นประโยชน์ทั้งตัวนุชเองนะคะ แล้วก็นุชก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ฟังกัน ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ ลองเอาความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ก็คือไปหาซื้ออาหารที่มีโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกค่ะ อย่างตัวนุชเองก็ซื้อมาแล้วนะคะ ก็ลองซื้อคอมบูชามากินนะคะ อันนั้นก็คือจะมีโปรไบโอติกเยอะนะคะ แล้วก็ลองซื้อเทมเป้มากินค่ะ อันนั้นก็จะมีทั้งโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกนะคะ ก็ถ้าใครแบบว่ามีประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการทานอาหารที่มีโปรไบโอติกหรือพรีไบโอติกเนี่ยมาแชร์ให้ฟังกันได้นะคะ มาพูดคุยกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ตอนหน้านุชจะมาแชร์เรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม saladcreator ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีสุขภาพจิตแจ่มใส สุขภาพกายแข็งแรง ขอบคุณค่ะ